กลุ่มหนึ่งที่ได้รับความสนใจมาต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงต้นปีเนี่ยจะเป็นหุ้นที่แบบขึ้นมาสูงๆ อย่างกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ตอนนี้เรามองกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ยังไงบ้างครับ ยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่าครับ
เราจะไม่รวมเดลต้าไหมครับ
<laughs> ต้องรวมสิคะพี่
เดลต้านี่เป็นอะไรที่ทำให้ตลาด ผันผวนปั่นป่วนไปพอสมควร
คึกคัก
เพราะว่าช่วงนั้นนี่ขึ้นมาตอนแปดร้อยนี่ดึงดัชนีไปตั้ง สี่ห้าสิบ จุด ซึ่งก็
อืม
ก็ก็มีผลอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเราเชื่อว่าจริงๆเดี๋ยวถ้ามองภาพของกลุ่มเนี่ยเราเรามองว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโดยภาพของ ทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ก็ให้ความสนใจของกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็โดยโดยธุรกิจเองเนี่ยเราก็มองว่าเท่าที่เท่าที่ไปศึกษามาเนี่ย ทุกตัวก็จะเป็นกำไรที่ค่อนข้างดีเติบโตได้ดีนะครับ อย่างเดลต้าเองจริงๆเขาก็เป็นหุ้นที่ดีนะกำไรเขาเป็น new high นะครับ แต่ราคามันก็ new high เหมือนกัน ก็ก็
ค่ะ
เรียกว่าแพงไปพอสมควร แต่ถ้าพูดถึงธุรกิจคือเขาก็ถือว่าทำได้ดี ไม่ใช่ว่าบริษัทที่ที่ไม่ดีแล้วราคาขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ อีกตัวหนึ่งที่เราชอบเป็นเป็นเป็น top pick ในในกลุ่มเลยจริงๆก็คือตัว KCE
อ๋อ
KCE เนี่ยตอนนี้ก็อาจจะ กำไรก็อาจจะยังยังไม่ถึงกับ new high นะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับฟื้นตัวมาค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เราชอบตรงที่ว่าบริษัทนี้จะมีชอบมีเป็นลักษณะของการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งทำให้ margin ของเขาเนี่ย เป็น margin ที่กระโดดใช่ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ
มันไปได้
ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับที่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยฮะก็ก็เป็นตัวที่ที่น่าสนใจ
อืม
แล้วก็ด้วยการที่เขา อยู่ใน auto sector ค่อนข้างเยอะ นะครับประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Product เขาเนี่ยอยู่ใน auto sector แล้วก็เน้นไปที่ยุโรป ซึ่งยุโรปเนี่ยเท่าที่เช็คก็คือ Production ทุกอย่างมันกลับมาหมดละ
ใช่
แล้วก็รถเองเนี่ย เขาก็ทำได้หมดทั้ง อี วี ไม่ อี วี เขาก็ได้หมดอะไรเงี้ยครับก็เลยมองว่าด้วยด้วยตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นจุดที่น่าจะเป็นจุดแข็งของเขาถ้าตลาดตลาดฟื้นตัวได้ดีเนี่ยเราก็เชื่อว่าเขาก็น่าจะทำกำไรได้ดีพอสมควร
ดีด้วย
ใช่ แต่จุดหนึ่งที่อาจจะต้องเตือนนิดนึงก็คือเรื่องของราคาหุ้นเหมือนกัน เพราะว่า ด้วยความที่ตอนนี้มันเป็น new normal ไปหมดละ
ค่ะ
พี อี ตอนนี้ก็เป็น new high นะครับ มันประมาณสักสามสิบกว่าเท่า
ครับ
แต่ถ้าถามสามสิบกว่าเท่าเนี่ยแพงไหม เราคิดว่ามันกลางๆ
ก็ถ้าเทียบ
ไม่ได้เรียกว่าแพงมาก
อืม
แต่ก็ไม่ได้ถูกละ ก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเทรดกันอยู่ประมาณสักสิบเท่าเอง
อืม อื
ดังนั้นพอมันขึ้นมาสามสิบคนอาจจะรู้สึกว่ามันแพง
ม
แต่ต้องยอมรับว่าด้วยตลาดโครงสร้างตลาดทุกอย่างมันมันเปลี่ยนไปละ
มันแพงหมด
พีอีตลาดเมื่อก่อนมันก็สิบเท่าใช่ไหมฮะ ตอนนี้ตลาดเองก็เกือบยี่สิบละ
ครับ
ดังนั้นบางทีมันก็ต้อง relate กันนิดนึงว่าโอเค ด้วยตอนนี้ก็อาจจะต้องยอมรับ พี อี ที่สูงขึ้น และด้วยธุรกิจที่มันไปต่อได้ไกลเนี่ยผมว่าด้วยสามสิบเท่าตรงนี้ก็ยังพอรับได้ แต่ว่าก็ก็คงจะไปคาดหวังแบบ ขึ้นไปร้อยเท่าอะไรเงี้ยคงคงจะไม่ใช่นะ แต่ว่าต้องเตือนตรงนี้นิดนึงนะครับ พอดีก็ไปดูมาเหมือนกันว่าเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นไต้หวันหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เทรดพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาก็อยู่ประมาณสักยี่สิบเท่าเอง ก็แปลว่าหุ้นบ้านเราเนี่ยมาไม่ไม่ไม่ถูกอ่ะ หุ้นอิเล็กทรอนิกส์บ้านเรานี่ค่อนข้างอยู่ใน
ครับ
rate ที่ค่อนข้างแพง